กราบสวัสดีครับผมพ้อกับผมมือเก่าครับบอมครับชาวอีสานสามตัวก็วันว่างครับผม ก็หายหน้าหายตาไปโดนประมาณ2เดือน3เดือน ประมาณนี้ <laughs> ผมก็จำบ่ได้บ่ได้ลงคลิปดนละ ก็นี่ก็เป็น ID ที่ผมเอามากับคุณมินนะครับคุณมิน ก็เอามาสานต่อก็ซื้อมานะครับซื้อมา ID ไก่ที่ว่า ดอกบา ดอกบาแล้วก็ซ่อนฮึมินนะอันนั้นผมปล่อยไปแล้วครับผมขายไปแล้ว ขายไปแล้วเอาทีกับปล่อยมือเปลี่ยนมือใหม่ครับ อันนี้ก็เอามาสานต่อผมเลือกแค่ ID เดียวเลยครับ ID นี่นะครับ อันนี้ก็ทุกคนอาจจะจำได้ว่าเป็น ID ที่ ผมเคยเปิดให้คุณมิน ไอ้ได้เนม่าครับเมสซี่ที่ว่าเปิด ไอ้ดำๆเพิ่นมาอย่างเงินดำๆได้2ตัวนะครับได้2ตัว รอบนี้ผมก็เปิดได้2ตัวอีกแต่ว่าผมอัดคลิปบ่ทันผมบ่คิดว่าผมจะได้ไงผมก็เลยอัดคลิปไป แล้วหลังก็เลยเอามาให้เบิ่ง <laughs> ก็บ่คิดว่าจะได้2ตัวอีกเทื่อนึงนะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งครับ แผนผมใส่ก็บ่ได้ตายตัวดอกผมก็ใส่ไปเรื่อยเลยแผนผม แต่ว่า สำหรับหลังผมใส่หลัง3อยู่แล้วแต่ว่าหน้าผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยแหล้วครับเปลี่ยนไปตามสไตล์ผมแหละผมมักแนวนี้ผมก็เปลี่ยนไปแนวนั้นแหละ รอบนี้ผมก็ไปเปิดแพ็คกองหลังมาได้2ตัว ไอ้ยังดีเบียบบิเคนเบลเออร์กับยังนี่ล่ะ โอ้โหดีใจเลยผมว่าที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปนะ อัดนำบ่ทันว่าสิบ่เฮ็ดคลิปนะก็หายหน้าหายตาไปโดนก็เลยเฮ็ด บ่คิดว่าสิได้ ไอ้2ตัวอีกเทื่อนะไอ้สำหรับ ID นี่ นี่ทุกคนสิอาจจะจำได้ว่า ถ้าผู้ใดไปย้อนเมื่อคลิปเก่าอาจจะจำได้ว่า คุณมินเอามาให้ผมเปิดประมาณจักพันทองว่า 7,000 ทองเนาะผมเปิด900ที่2มั้งได้แมสซี่กับไอ้ เนี่ยเนม่าได้2ตัว แล้วก็ผมเอามาสานต่อก็บ่ได้ฟรี 100% นะครับ กับผมเอามาสานต่อแล้วก็ผมก็มาเติมอยู่ประมาณ600ก็ได้ เดวิดเบ็คแฮม แล้วก็ยัง อีกตัวหนึ่งนะบักไซเวนตาลจำบ่ได้ผมบ่รู้จักชื่อดอก ก็เติมอยู่ประมาณ600กว่าบาทก็ได้มา2ตัวครับ ก็เติมประมาณนี้บ่ได้เติมหลายแล้วครับเติมแค่600กว่าบาทก็ได้มา2ตัว แต่รอบนี้ เป็นทองฟรีครับผมเก็บได้900ทองผมก็เลยลองเปิดเบิ่ง ก็บ่คิดว่าจะฟลุกได้2ตัว ก็ได้ตัวยังบ่นี่กองหลังของอัน CB กับไอ้ บิเคนเบลเออร์ตัวที่ว่าเป็น DMF ล่ะครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันชื่อหยังอะบักไอ้ CB ก็ถือว่าโคตรคุ้มครับตอนนี้ ถามว่าขาดหยังก็ขาดแค่มือประตูแหละครับ ผมก็จะอัพประมาณคร่าวๆประมาณนี้แหละผมอัพ auto ไปก่อน ครับ auto ไปก่อนนะครับ ก็นี่นะครับได้2ตัวของไอ้บาเยิร์น ได้2ตัว ก็ตอนนี้ ขาด epic หรือ Showtime ก็ขาดแค่มือประตูครับมือประตู นอกก็ได้ครบหมดแล้ว ก็นี่ก็เป็นคลิปคร่าวๆครับคลิปคร่าวๆที่ว่าผมเปิดได้ มันอัดได้ส่ำนี้มันอัดบ่ทันเพราะว่าผม ก็บ่คิดว่าสิเปิดได้เนาะผมก็ได้อัดฟ้าวๆ900เดียวเด้ครับ900เดียว จาก150ตัวได้900เดียวออก2ตัวผมก็เลยโอ้ แบบแม่งโคตรดีใจเลย <laughs> โอ้ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วบ่ว่าสิเซาเฮ็ด YouTube พร้อมนี่ <laughs> ได้เสยวะนี่ผมงงเลย มาแบบงงๆเลย ก็ได้มา2ตัวครับมี907ทอง มีทั้งหมด907ทองก็บ่ได้อัดทีมให้เบิ่งแต่ผมเปิดไปแค่900เดียวครับ10ตัว ได้มาตัวหนึ่ง ทั้งหมด140/50/150ครับ ก็เหลือแค่ประตูตัวเดียวแต่ว่าผมก็บ่ได้ไปต่อดอกครับ แค่เอาให้เบิ่งคร่าวๆว่าก็ได้มาส่ำนี้ ถือว่าโคตรคุ้มโอ้อย่าว่าคุ้มเถอะเว้ย <laughs> บูมเลยล่ะ บ่คิดว่าสิได้ผมนะ คิดว่าสิเปิดที่แรกบ่ได้คิดว่าสิเปิดแล้วมาเฮ็ดคลิปผมเด้ คิดว่าสิเปิดถิ่มก็ถิ่มไปเอ้า ตกลงว่าได้สกิลพิเศษทั้ง2ตัวเลย ก็ ทีมก็ประมาณนี้นะครับ ทีมก็ประมาณนี้บ่ทันอันนั้นปานใด แต่ว่าบอกไปก่อนนะครับ ID นี่บ่แม่นสายฟรีเด้อผมก็เติมแค่ถ้าเอามาสานต่อน่ะแต่ก่อนเป็น ID สายฟรี กับคุณมินน่ะเป็น ID สายฟรีนะครับ แต่ว่าผมเอามาแล้วผมก็ เอามาสานต่อกับคุณมินก็ ให้ค่าเสียเวลาจักหน่อยหนึ่งแล้วผมก็มาเติมต่ออยู่ประมาณ600แล้วก็ได้ เดวิดเบ็คแฮมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่แหละมาเติม600 กว่าบาทเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาได้900ทองฟรีทองฟรี900เดียว แตก2ตัวเลย ได้2ตัว ก็ว่าสิเอา ไอ้โซเลตอยู่โซเลต วีคไทม์ แต่เบิ่งทรงแล้วผมว่ามันออก2ตัวปานนี้แล้วผมว่าโซเลตคือสิก้นถังพู้นล่ะผมว่าคือสิเติมหนักล่ะ ผมก็เลยว่าพอก่อนโซเลตเดี๋ยวผมสิเก็บทองก่อน เก็บทองไปก่อนเดี๋ยวซอเลสยังเอาไว้ที่หลัง เพราะว่าตอนนี้โค้ดผมกับมีแล้ว โค้ดก็เป็นโค้ดของท่องฟรีนะครับ โค้ดกับของท่องฟรี ที่ว่าเติมได้แค่สองตัวเท่านั้นได้ไอ้เดวิดเบคแฮมแล้วก็เอียงมา คิดบวกบักใส่แว่นตาบักยงล่างนั่น <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ทีมคร่าวๆประมาณนี้นะ สำหรับที่ผมเอามาสานต่อแล้วประมาณคร่าวๆประมาณนี้ ที่คุณมินเปิดมาเองก็มีแค่อยู่ มีแค่ตอนแรกไอ้คุณมินเฮ็ดเป็นไอดีไก่เอ็มบัปเป้ ได้เอ็มบัปเป้ตัวเดียว แล้วผมก็มาเปิดให้รอบก่อนผมก็ได้เมสซี่กับเนย์ม่า มารอบนี้ผมก็ได้ว่า เอามาเปิด เดวิดเบคแฮมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคครับขาดตอนนี้ขาดมือก็โอเคครับผมสำหรับที่นี่ก็บ่มีหยังหลายครับฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ยังคือเก่าครับผมก็งานหลายผมก็บ่ได้ลงคลิป แต่ว่า ID นี่ก็ขาดแค่มือประตูแล้วครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับผม